I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนยูไม่ชอบใจสิ่งนี้สภาเมืองไฟเขียวลิเวอร์พูลเพิ่มความจุสนามประเดิมเกมบูแมนยูหงเฮเพิ่มความจุแดงเดือดลิเวอร์พูลยิ้มร่านะครับเมื่อสภาเมืองอนุมัติให้สโมสรเปิดใช้อัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดที่รับการปรับปรุงเพิ่มความจุของสนามแล้วโดยจะประเดิมเกมตั้งแต่แดงเดือดนัดต้อนรับการมาเยือนแมนยูทำศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้นะครับโอ้ยแมนยูขาสั่นขี่หัวตดหายหูยุ่มแหงบดีอยู่กับพ่อแม่พี่น้องกระหึ่มแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องลิเวอร์พูลของพวกเราครับปิดปรับปรุงอัฒจันทร์ทางฝั่งดังกล่าวเพื่อเพิ่มยอดผู้ชมโดยแรกทีเดียวมีแผนเปิดใช้ตั้งแต่ต้นซีซั่นแต่มีเหตุให้ต้องล่าช้าออกไปจนในที่สุดเมื่อต้นสัปดาห์หงส์แดงลิเวอร์พูลก็เปิดเผยว่าอัฒจันทร์ทางฝั่งดังกล่าวได้รับการปรับปรุงเสร็จสิ้นแล้วแต่ต้องทดลองใช้งานเพื่อให้ผ่านเกณฑ์การความรักษาความปลอดภัยของสภาเมืองโดยทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์จัดเกมมินิฟุตบอลเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมทั้งเชิญเจอร์เก้นคล็อปกุนซือคนเก่งมาร่วมกิจกรรมตอบคำถามกับแฟนบอลอีกด้วย กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมนะครับลิเวอร์พูลยืนยันว่าสภาเมืองประกาศรับรองการใช้งานอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดที่ได้รับการเพิ่มเติมความจุผู้ชมมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเรดแมชชีนจะเปิดใช้งานเป็นเกมแรกนัดต้อนรับการมาเยือนของแมนยูในวันอาทิตย์นี้ด้วยเหตุนี้เกมแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้จะทำให้สังเวียนแข้งแอนฟิลด์สามารถรองรับผู้ชมได้เกินกว่า 57,000 ชีวิตซึ่งจะเป็นสถิติยอดผู้ชมสูงสุดของสนามในรอบ 50 ปีหรือนับตั้งแต่เดือนเมษายนในปี 1973 มันเป็นข่าวที่พิเศษสำหรับทุกฝ่ายที่มีส่วนทำงานกับโปรเจกต์นี้ต้องยกเครดิตให้กับทุกฝ่ายและเป้าหมายแรกที่สุดที่เราคำนึงถึงเสมอคือความปลอดภัยของแฟนบอลเราทำการทดสอบแล้วเมื่อวันจันทร์ตอนนี้เราอดทนรอต้อนรับแฟนบอลสำหรับอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดที่ได้รับการปรับปรุงไม่ไหวแล้วพอล คัตเทิลส์รองประธานฝ่ายปฏิบัติการสนามของทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแถลงการ ฉะนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีผู้ชมเข้ามาเพิ่มเติมถึง 7,000 คนนะครับแน่นอนว่าเป็นฝั่งกองเชียร์ของลิเวอร์พูลล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่งอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดนั้นเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โหแบบนี้ก็ขาสั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เพิ่มความจุมานะครับลิเวอร์พูลกระหึ่มแน่นอนนี่คือผู้เล่นคนที่12ของลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โหเตรียมการมาเป็นอย่างดีสำหรับหงแดงของเรานะครับจวดอย่างเดียวละครับพ่อแม่พี่น้อง พังสถิติ ร้านพูอังกฤษเปิดเรทลิเวอร์พูลถล่มแมนยูถึง 8-0 นะครับท่านผู้ชมโอ้โหขนาดสื่ออังกฤษยังมั่นใจร้านพูอังกฤษนะครับได้มีการตั้งเรทที่ลิเวอร์พูลจะไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถิติใหม่ที่ 8-0 ในเกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ 7-0 มันยังไม่พอบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษมีการตั้งเรทที่ลิเวอร์พูลจะไล่ต้อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นสถิติใหม่8-0 อุ้ยขาดไปไม่กี่ไส้ลวดมุนอีปีอุยปุยมุนว่าแม่นจำเขากระปนมุนหมีตีแหลกบัดพ่อแม่พี่น้องในเกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ภายหลังทีมปีศาจแดงแพ้มา 3 จาก 4 เกมหลังสุดและมีปัญหาสภาพทีมมากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับโอ้ยพี่กลพี่การเบิดพ่อแม่พี่น้องมันสิยั่งอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้องเทนฮากเซฟด่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ้นสุดภารกิจในถ้วยฟุตบอลยุโรปซีซั่นนี้ไปแล้วหลังล่าสุดแพ้ไบเยิร์นมิวนิกคารังของตัวเอง 1-0 ส่งผลให้จบอันดับที่ 4 ของกลุ่ม A และแม้แต่โควต้าอันดับที่ 3 ที่จะได้ไปต่อในถ้วยรองอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกก็ทำไม่สำเร็จนะครับ โดยสำหรับวันอาทิตย์นี้แมนยูนะครับยังคงต้องกรำศึกหนักต่อเนื่องด้วยการออกไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งซีซั่นก่อนนะครับเอริกเทนฮากซึ่งนำทีมมาแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยเป็นประวัติการณ์ 7-0 มาแล้วนะครับขาดว่าไม่ขี่ไส้ลวดมุนอีปีบัดในสายตาร้อนพูอังกฤษอย่างสกายเบ็ดก็มองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะแบบเฉือนๆ 2-1 มีมากกว่าสกอร์เอื่นโดยวางอัตราการจ่ายตอบแทนอยู่ที่ 9-1 ส่วนการเกิดซ้ำสกอร์ 7-0 ของลิเวอร์พูลมีเรทอยู่ที่ 150-1 ขณะที่สถิติใหม่ 8-0 นะครับมีอัตราอยู่ที่ 250-1 ตอนนี้ก่อนหน้านี้ 2 ซีซั่นในการมาเยือนแอนฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เละเทะกลับออกไปแพ้ด้วยสกอร์ 4-0 กับ 7-0 ตามลำดับการที่วันอาทิตย์นี้นอกจากเอริกเทนฮากจะมีตัวเจ็บหลายรายแล้วนะครับก็ยังต้องขาดกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่ติดโทษแบนอีกด้วยนะครับโอ้ มันสิยั่งอยู่บ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เช็คชื่อ6แข้งเจ็บลิเวอร์พูลใครจะหายทันเจอแมนยูบ้างเช็ค6แข้งเจ็บหงก่อนบูผีเปิดชื่อ6แข้งเลี่ยงของลิเวอร์พูลครับพร้อมวันคาดคัมแบ็กก่อนมีคิวลงเล่นถ้วยยูโรปาลีกแล้วกลับมาเปิดแอนฟิลด์รับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงลงเล่นเกมต่อไปโดยการออกไปเยือนแซงกิลัวสโมสรของเบลเยียมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มอีนัดสุดท้ายในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนครึ่งเชื่อว่าเกมกลางสัปดาห์นี้นะเจอร์เก้นคล็อปคงจะหมุนเวียนส่งนักเตะทุนส่งลงเล่นหลายรายหลังลงเล่นไปแล้ว 5 เกมมี 12 แต้มผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วเพื่อถนอมตัวเอาไว้สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมนี้ในเวลานี้มีนักเตะหงส์แดงบาดเจ็บอยู่ 6 รายโดยเป็นใครกันบ้างและคาดการณ์ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่มีดังนี้นะครับ 1. เจอมาติปกองหลังชาวแคเมรูนในวัย 32 ปีบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลชนะฟูลแลม 4-3 และเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่ามาติปมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดทำให้หมดสิทธิ์กลับมาลงเล่นทั้งฤดูกาลนี้แล้วอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดของมาติปนั้นจะต้องพักราวถึง 9 เดือนและไม่แน่ว่ามาติปจะยังได้กลับมาเล่นกับหงส์แดงอีกหรือไม่เนื่องจากสัญญาของเขาหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะฮะโดยคาดการณ์วันคืนสนามยังไม่ชัดเจน 2. อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางในกีทีมชาติอาร์เจนตินาบาดเจ็บหัวเข่าจากนัดที่บุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 โดยตอนแรกเจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าคงไม่รุนแรงแต่กลายเป็นว่าอาการก็ไม่ค่อยดีทำให้ไม่ได้ลงเล่นเจอคริสตัลพาเลซและต้องเย็บแผลถึง 2 เข็มแม็กอลิสเตอร์นะครับจะต้องพักราว 2 สัปดาห์จะทำให้ไม่พร้อมในเกมแดงเดือดและต้องลุ้นฟิตทันเกมเจอกับอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมนี้ได้หรือไม่คาดการณ์วันคืนสนามวันที่ 23 ธันวาคมนัดพบกับอาร์เซนอล 3. ดิโก้โซตาดิโก้โซตานะครับเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขามาจากนัดเสมอกับแมนซิตี้ทำให้ไม่ลงช่วยทีมใน 4 เกมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วโดยเจอร์เก้นคล็อปจะยังคงไม่เร่งส่งปีกทีมชาติโปรตุเกสลงเล่นในเกมยูโรปาลีกโดยอาจจะให้พร้อมเต็มที่สำหรับเกมแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้โดยคาดการณ์วันคืนสนามวันที่ 17 ธันวาคมนัดพบกับแมนยู 4. แอนดรู โรเบอร์สันแอนดรู โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์นะครับโชคร้ายที่รับบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับอุไนซิมอนนายทวารทีมชาติสเปนจนไหลหลุดในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลานี้นะครับเจ้าตัวกำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่ได้รีบร้อนและพัฒนาการก็น่าพอใจนะครับทำให้คาดการณ์กันว่าช่วงต้นปีหน้าเขาคงจะกลับมาช่วยทีมได้โดยคาดการณ์วันคืนสนามในเดือนมกราคมปี 2024 5. ติอาโก อาคันตราติอาโก อาคันตรานะครับกองกลางจอมเทคนิคยังไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังเข้ารับการผ่าตัดสะโพกก่อนจะบาดเจ็บซ้ำไปอีก อาคันตราต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าที่จะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้โดยต้นปีหน้าก็คงกลับมาเล่นได้และเจอร์เก้นคล็อปก็ยอมรับว่าจำเป็นต้องให้เวลากับนักเตะโดยคาดการณ์วันคืนสนามคือเดือนมกราคมปี 2024 และ 6. สเตฟาน บาเซติกสเตฟาน บาเซติกกองกลางดาวรุ่งในวัย 19 ปีมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขาจนต้องพักยาวในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว บาเซติกกลับมาลงเล่นได้ในฤดูกาลนี้แต่ก็กลับไปเจ็บที่น่องอีกโดยที่เจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ได้วางกำหนดเวลาที่ชัดเจนว่าจะคืนสนามได้เมื่อไหร่โดยคาดการณ์วันคืนสนามของสเตฟาน บาเซติกก็คือเดือนมกราคมปี 2024 ครับ แทบไม่ได้เล่นเลยลิเวอร์พูลเล็งดึงฟาบิโอ คาร์วัลโญกลับจากอาบาเลซิกไม่ปลื้มที่ถูกดองฟาบิโซโรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแล้วนะครับลิเวอร์พูลหวังที่จะดึงฟาบิโอ คาร์วัลโญกลับมาจากอาบาเลซิกพร้อมระบุหงแดงไม่ปลื้มที่นักเตะถูกดองในถิ่นเรดบูลอารีนา สโมสรลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับต้องการดึงตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญปีกดาวรุ่งชาวโปรตุเกสกลับมาจากสัญญายืมตัวที่อาบาเลซิกในช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้ เนื่องจากนักเตะได้รับโอกาสลงเล่นที่นั่นเพียงน้อยนิดตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ผ่าน X หรือว่า Twitter เมื่อวันพุธที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา หงส์แดงนะครับได้เปิดฉากเจรจากับอาบายซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงความเป็นไปได้ที่จะดึงคาวาโยกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังจากดาวเตะในวัย 21 ปีได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้าในสนามรวมกันเพียงแค่ 257 นาทีเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายซบอาบาเลซิกแบบสัญญายืมตัว1ซีซั่นเมื่อช่วงซัมเมอร์ซึ่งลิเวอร์พูลเองก็ไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ดังกล่าวของคาวาโยในถิ่นเรดบูลอารีนาโดยการตัดสินใจขั้นตอนต่อไปของทุกฝ่ายน่าจะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้คาวาโยเองย้ายจากฟุลแลมมาซบลิเวอร์พูลนะครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของหงส์แดงได้ โดยในฤดูกาล 2022-2023 นะครับเจ้าตัวลงเล่นกับหงส์แดงรวมทุกรายการแค่ 21 นัดทำได้ 3 ประตูนะครับ ฟาบิโอไม่เชื่อว่าโมซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เพราะเขามีภารกิจใหญ่มากที่ต้องทำให้สำเร็จนั่นก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ ฟาบิโอนะครับอดีตกองกลางตัวรับชาวบราซิลของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดโดยแสดงความเชื่อมั่นว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่โมซาลาห์นั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเพื่อย้ายมาร่วมทีมอัลอิตติฮัดของเขาในลีกซาอุดิอาระเบียโดยฟาบิโอมองว่ามันยังเร็วเกินไปที่โมซาลาห์จะทิ้งลิเวอร์พูลไปในเวลานี้นั่นเพราะฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเป้าหมายของซาลาห์ก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้อีกครั้งซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีโมซาลาห์อยู่ภายในทีมจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นครับทางด้านของอัลอิติฮัดเพิ่งคว้าตัวฟาบิโอไปจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์และหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าอัลอิติฮัดนั้นได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 150 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดเป็นสถิติโลกมาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาในการปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีม แต่ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้ไปในทันทีพร้อมยืนยันนะครับว่าทางสโมสรนั้นไม่มีทางที่จะขายโมซาลาห์ออกจากทีมณเวลานี้อย่างแน่นอนเพราะนักเตะเป็นคนสำคัญของทีมแต่ทางอัลอิติฮัดนั้นก็ยืนยันว่าจะหวนกลับมาไล่ล่าตัวโมซาลาห์อีกครั้งเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งถัดไปเปิดทำการโดยล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของฟามิโยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของทอล์กสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษโดยกล่าวว่า ผมรู้ดีเป็นอย่างมากว่าในตอนนี้โมซาลาห์กำลังมีความสุขที่ลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็รักเขามากๆและฤดูกาลนี้โมซาลาห์นั้นก็ได้กลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งผมเห็นเขาทำประตูคู่แข่งได้ทุกอย่างและผมก็มีความสุขมากๆที่ผมได้เห็นผลงานของโมซาลาห์ในฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปและจะไม่มีการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แน่นอนว่าผมอยากเห็นเขาย้ายมาอยู่ในทีมเดียวกันกับผม แต่สำหรับในตอนนี้ที่ดีลนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นผมก็ขออวยพรให้โมซาลาห์นั้นโชคดีและขออวยพรให้ลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของผมประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ผมดีใจกับลิเวอร์พูลจริงๆตอนนี้พวกเขากำลังเป็นทีมจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกแต่ตอนนี้ยังเหลือโปรแกรมอีกมากมายให้ลงเล่นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์หรือแม้แต่แอสตันวิลล่านั่นก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่พวกเขาจะต้องประมาทไปไม่ได้เพราะกำลังทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ผมยอมรับว่าผมค้าแข้งอยู่กับลีกซาอุดิอาระเบียแต่ผมก็ติดตามสถานการณ์ของลิเวอร์พูลอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นก็ทำให้ผมรู้ดีว่าโมซาลาห์จะไม่มีทางย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนผมรู้ดีว่าโมซาลาห์กำลังมีเป้าหมายในการผ่านลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งดังนั้นผมจึงมองว่าโมซาลาห์จะไม่มีทางทิ้งลิเวอร์พูลกลางทางอย่างแน่นอนดังนั้นโอกาสที่โมซาลาห์จะย้ายทีมนั้นมีความเป็นไปได้น่าจะอยู่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนในปีหน้าและไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะฮะ นักข่าวสายวงในยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นสัญญากับเจ้าเปาลินยาในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าจะกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกันอย่างหนักก็ตามทีนะครับ อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดนะครับจากทางด้านของเดวิลลินสายข่าวชื่อดังจาก This is Anfield ก็ได้ออกมาสรุปข่าวลือเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเจ้าเปาลินยาหลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักในดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้แถมสื่อบางสำนักยังออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมขึ้นนำในเดี๋ยวนี้และกำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวเจ้าเปาลินยาเข้าสู่ทีมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยล่าสุดนะครับทางด้านเดวิดลินยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยมีความคิดและความต้องการที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเจ้าเปาลินยาเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดโดยเหตุผลสำคัญนั้นมาจากการที่เจ้าเปาลินยามีอายุ 28 ปีแล้วและน่าจะอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไปได้อีกไม่นานดังนั้นทางลิเวอร์พูลจึงมองว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อาจจะเป็นดีลที่ไม่คุ้มค่าเพราะไม่ใช่นักเตะที่ตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการนั่นเองนะครับแต่ที่นั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีความเป็นไปได้และความต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และเจ้าเปาลินยานั้นถือเป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมเสียทีและณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งอาร์เซนอลและไบเยิร์นมิวนิกต่างก็กำลังแสดงความสนใจในตัวของเจ้าเปาลินยาเป็นอย่างมากดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลูกทีมของมาโกซิวากำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนแต่สโมสรถัดไปจะเป็นสโมสรไหนตรงนี้ยังไม่สามารถทราบข้อมูลได้ โดยณตอนนี้นะครับกำลังเกิดคำถามว่าดีลการย้ายทีมของเจ้าปามิยานั้นมีมูลค่าที่เท่าไหร่กันแน่บางสื่อก็ตอบว่า70ล้านปอนด์แต่อีกสื่อก็ตอบว่า60ล้านปอนด์ แต่ไม่ว่าจะเป็นราคาไหนๆลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้ถ้าหากพวกเขาต้องการมันจริงๆแต่สำหรับณตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลกำลังเงียบและมีแนวโน้มว่าจะใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นกองกลางตัวรับไปเรื่อยๆได้เช่นเดียวกันและสำหรับณตอนนี้ดีลของเจ้าปารุญาอาจจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็มีความเป็นไปสูงที่ลิเวอร์พูลจะตัดชื่อผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมเป็นการถาวรนะฮะ ขึ้นเขียงเรียบร้อยแล้วลิเวอร์พูลยืนยันเจอมาติปผ่าเข่าผ่านฉลุยนะครับรอฟื้นฟูสภาพร่างกายหงแดงลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มว่าเจอมาติปประกันหลังเลือดหมอผีแคเมรูนขึ้นเขียงผ่าตัดหัวเข่าเรียบร้อยแล้วหลังนักเตะได้รับบาดเจ็บมาจากเกมชนะฟูลแลมอย่างสุดมัน4-3 เมื่อเกือบ2สัปดาห์ก่อน ลิเวอร์พูลครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าเจโอมาติปเซนเตอร์แบ็กร่างโย่งชาวแคเมรูนประสบความสำเร็จในการเข้ารับการผ่าตัด เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บตรงเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเรียบร้อยแล้ว โดยประกันหลังในวัย 32 ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณดังกล่าวจากเกมลีกในนัดที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตฟูลแลมไป 4-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมและล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็คอนเฟิร์มผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่ามาติปเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยและเตรียมเข้าสู่โปรแกรมการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ s Training Center ต่อไปนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำหนดไม่ได้ว่ามาติปจะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายนานแค่ไหนแต่เชื่อกันว่าเจ้าตัวไม่น่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้และสำหรับฤดูกาลนี้มาติปก็ลงเล่นกับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการ 14 นัดนะครับ และล่าสุดเจมส์เพียร์สก็ได้ออกมารายงานนะครับว่าเจเก้นคล็อปนะครับได้ วิงวอนให้สโมสรต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจติปอีก 1 ปีนะฮะซึ่งก็เรื่องนี้น่าจะได้รับการอนุมัติซึ่งแน่นอนนะครับเจติปก็เจอกันฤดูกาลหน้าแล้วก็มาลุ้นในเรื่องของการตัดสินใจใหม่กับเจติปด้วยนะครับนักเตะกำลังโชว์ฟอร์มที่ดีเลยนะครับแต่มีปัญหาการบาดเจ็บทำให้ต้องพักทั้งฤดูกาลนี้เจติปแข็งแกร่งเลยนะฮะยืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ได้เรื่องเลยนะฮะท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วนะครับเราก็มาลุ้นไปพร้อมกันว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะต่อให้เจติปอีก1ปีหรือไม่นะครับเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ